มาแล้วจ้า รองพื้นผสมกันแดด StarRise Maximum Cover Anti Age ค่า SPF 50 PA บวกบวกบวก สีที่ใช้จะเป็นเบอร์ 02 เหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวเหลืองและก็ผิวสองสีค่ะ เขาเป็นเนื้อรองพื้นที่เกลี่ยง่ายมากๆ สัมผัสบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะ ปกปิดได้อย่างดีเยี่ยม พรางได้ทุกปัญหาผิว ปกปิดผิวให้ดูเรียบเนียนและก็เป็นธรรมชาติ ไม่วอก ไม่ลอย และไม่เทา ช่วยบำรุงดูแลผิวด้วย Vista Skin Hyper Pigment Niacinamide BP และ Sea Buckthorn ที่อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามิน E ไลโคปีน เบต้าแคโรทีน ที่จะช่วยลดการระคายเคืองของผิว ปกป้องผิวจากมลภาวะฝุ่นต่างๆ และเพิ่มความชุ่มชื่นให้แก่ผิว บอกเลยว่าใช้แล้วผิวปังไม่ไหว พอแต่งหน้าเสร็จก็มาทดสอบความแน่นของรองพื้นกันหน่อยจ้า ตัวนี้เขาช่วยคุมมัน กันน้ำ กันเหงื่อ หน้าไม่เยิ้มไม่ติดแมส ที่สำคัญที่สุดเลยคือปลอดภัย มีอย. ไม่มีสารอันตราย อยากหน้าสวยเป๊ะปังตลอดทั้งวันต้องลองตัวนี้เลย ราคาก็คือประหยัดมาก 290 บาท แถมฟองน้ำแต่งหน้าให้ด้วย มาเปลี่ยนหน้าพังให้กลายเป็นหน้าปังด้วยรองพื้น StarRise กันค่ะ